นี่ตอนนี้เรามาเจอต้นมะขามนะครับ
ก็มันคืออะไรมันคืออะไร ก็มันคืออะไร
นี่ครับมาเจอต้นมะขามสองต้นอยู่ติดกัน
ก็มันคืออะไร
เราขุดเราจะเอาไปปลูกใส่กระถางที่บ้านนะครับเนี่ย ขุดได้แล้วต้นหนึ่งแต่รากรากฝอยมันขาดนะครับ
รากแก้ว
รากรากแก้วมันขาด
คืออะไร
แมงอันนี้อย่าไปจับนะ แมวมันเยี่ยวใส่ตาบอดเลยนะ นี่ครับจอดอยู่ ใต้สะพานนะแต่มันเกิดได้ยังไงไม่รู้นะใต้สะพานเนี่ยเกิดตรงนี่ ถนนอยู่นี่ ถนนอยู่นี่แล้วก็มันจะเกิดในนี้ แล้วมาขุดเอา รากอย่างนั้นก็เกิดกัน
มันจะเกิดมัน
เกิด มะขามมันเกิดง่ายอะไร ได้แล้วต้นหนึ่งครับนี่ แล้วก็เคาะดินออกอยู่ดีแหละ เคาะดินออกแล้วก็
ตรงนี้ไม้
เอาให้ต้นแล้วก็อัดใส่ก็ใส่ขวดน้ำไป
ไม้ อ๋อ เอ๊ะ
เราจะทำเอาไปปลูกทำบนต้นบอนไซนะครับเป็นบอนไซมะขาม พอดีเจอต้นพอดี แต่ถ้าจะไปเพาะเองก็ได้ครับเพาะเองมันก็ จะใช้เวลาหลายอาทิตย์อยู่นะครับ
เฮ้ย
เผลอๆอาจจะเป็นเดือน
อะไร เอ้ย
เราก็เลยมาเจอแบบนี้เราก็เลย ขุดไปเลยดีกว่า
ได้ไหมไม่ขาดอะ
อืมได้อยู่เอาเอาขวดมาอัดใส่ขวดเลยนู่นแหละ ยัดเข้าไปอย่างนี้ ไม่ต้องใส่น้ำอะไรหรอก
เฮ้ยเป็นไร
แล้วมันจะออกยังไง
อ่ะปาดออกเลยไง อืมเออแล้วก็ทุบตัวนี้ออก เอาเอาดินออกหมดเลยไม่ตายหรอกมะขามมันทน นั่นแหละก็ยัดเข้าไปปิดฝาแน่นๆปิดฝาอย่าให้อากาศเข้า นี่ครับได้แล้วสองต้น อยู่ได้ทั้งวัน มีน้ำแค่นี้ นี่ครับ เราได้บอนไซมะขามนะครับสองต้น
เดี๋ยวเหยียบแก้วด้วยกัน
เนี่ยอย่าเหยียบแก้วนั่นน่ะ เป็นบอนไซมะขามครับบอนไซมะขามสองต้นได้แล้ว เดินมาฝั่งนี้พอดีมาเจอพอดีก็เลยขุดเอาไว้นะครับ นี่ครับบรรยากาศมันเกิดได้ยังไงไม่รู้นะมันเกิดใต้สะพานแสดงว่าต้องมีคนมา ซื้อมะขามหวานมากินตรงนี้แล้วก็โยนทิ้งหรือเปล่าไม่รู้ไม่แน่ใจมันเกิดได้ยังไงใต้สะพานนะ โอเคครับ